สวัสดีค่ะมาเช็คเหรียญว่าวันนี้ป้านาถได้อะไรมานะคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะมาคุยกัน โอ้ยสายป้านาถก็รู้อยู่แล้วนะอ่ะอันนี้สร้อยแบบนี้ป้านาถก็รับนะคะเนี่ยค่ะ สร้อยเงินจี้ล็อกเก็ต ค่ะ เครื่องเงินนะคะ เครื่องเงินป้านาถก็รับนะคะ แบบเนี้ย ราคารับซื้อนะคะ คิดเป็นกรัมตามน้ำหนักของเงินและตาม เปอร์เซ็นต์ของเงินค่ะ บอกเลยว่าเงินแต่ละ ชิ้นนะคะ แม้กระทั่งเหรียญเงินที่เราสะสมกันนะ ราคาเงินจะไม่ ไม่ใช่ราคาเงิน เนื้อโลหะเงินจะ คุณภาพเกรดจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เหรียญและเครื่องเงินทั่วไปที่รับซื้อคือ รับจาก เปอร์เซ็นต์เงินนะคะ และก็ บวก กรัมที่น้ำหนักที่ได้อะค่ะ ก็จะมี อย่างเงินเขียวเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะ เปอร์เซ็นต์ต่ำนะคะ ถ้าเงินเปอร์เซ็นต์ดีก็อาจจะ30 บาท30 บาทขึ้น30 บาทอะเงินนิ่งนะคะ เงินนิ่ง ค่ะ ราคา น้ำหนักนะคะ บวกเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบเนี้ยเขาถ้าไปขายเป็น เงินนะคะเขาจะแกะพลอยออกแล้วก็จะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เนี่ย พลอยนี่เขาจะไม่ชั่งเขาจะชั่งเฉพาะ เนื้อเงิน ถ้าอันเนี้ยขายชั่งกรัมอ่ะขาดทุน แต่ถ้าเป็นขายชั่งกรัมต้องเป็นแบบเนื้ออย่างนี้อย่างนี้เลยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหรียญเหรียญนั้นเป็นเนื้อเงินล้วนๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเครื่องประดับเขาจะ ผสมเยอะ อันนี้จะเป็นแหวน จะเรียกว่าแหวนพระพิรอดนะคะ วัด ไม่แน่ใจว่านาวงหรือว่านาอะไรสักอย่างนา นะคะ อ่านไม่ออกแล้วค่ะ2540หลวงพ่อ ขวัญ ค่ะหลวงพ่อขวัญ ก็สายใครสายมันเนาะของก็ลูกศิษย์จะรู้นะคะเขาเรียกแหวนพระพิรอด เป็นแหวนที่ประมาณว่ากันคุณไสยอะไรประมาณเนี้ยค่ะยงคงกระพัน นะคะ เครื่องเงินรับซื้อราคา อย่างอันนี้เงินไม่เกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เงินประมาณว่าเงินเขาเรียกว่าเงินเขียวเนาะเงินไม่นิ่งค่ะ เงินนี้นะคะ เงินไม่ค่อยเต็ม ก็น้ำหนักอันนี้จะถูกค่ะ ซื้อถูกซื้อไม่แพง ถ้าเป็นเงินอย่างนี้ อันนี้น่าจะเงินเต็มน่าจะ ประมาณ929 9.25ค่ะ 9.25 โดยประมาณโดยปกติ เงินทำเครื่องประดับทั่วไปก็จะประมาณนี้ค่ะ 9.25 แต่ถ้าเป็นเหรียญ บางเหรียญก็จะได้ 9.25 บางเหรียญได้ 99 เลยนะคะ 9.9 เลยนะคะบางเหรียญ บางต้องดูใบ cer อะค่ะเขาจะเขียนไว้แล้วตรงค่ะป้านาถลองแล้วป้านาถไปเช็คแล้วเอาเหรียญไปยิงเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะใบ cer กับเหรียญก็ค่อนข้างตรงกันผิดกันแค่จุดนิดหน่อย ค่ะมาเข้าเรื่องเหรียญกันคุยกันไปคุยกันมาถึงเรื่องเนื้อเงินอะเงินพักไว้ก่อนนะคะคือให้รู้ว่ารับซื้อนะคะเงินแบบนี้ค่ะเศษเงินที่หัก สร้อยขาดนะคะเพราะว่าบางทีขาดแล้วเราไปเชื่อมไปต่อไม่คุ้ม นะคะค่าต่อค่าซ่อมแพงอะไรเงี้ยก็ขาย นักก็รับซื้อนะคะซื้อชั่งกรัมมาค่ะเศษเงินแหวนหักสร้อยขาดรับหมดค่ะ บางคนเอาเหรียญส่งมาเอาแหวนส่งมาให้ป้านาถนะสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ป้านาถก็รับชั่งกรัมนะคะป้านาถไม่ได้รับชิ้นงานป้านาถเสียดายนะ จริงๆเสียดายอยากจะเก็บไว้แต่ด้วยความที่ของป้านาถเยอะอะค่ะเยอะมากนะคะป้านาถก็ไม่เก็บค่ะ ส่งร้านชั่งกรัมหมด อย่างพูดถึงเรื่องเงินอย่างนี้อันนี้ก็เงินนะคะแต่เงินเปอร์เซ็นต์ไม่ดี เปอร์เซ็นต์เงินจะต่ำ ค่ะ ก็จะได้อยู่โอ้โห สวยนะเนี่ยน่าเก็บมากเลยช้างพาน อันนี้น่าจะประมาณ น่าจะ20กว่ากรัม อันนี้22กรัม ก็น่าจะใกล้เคียงกัน น่าจะ20เกิน20กรัมอะค่ะ20 22เพราะเหรียญบาทเขาหนักแค่15กรัมใช่ไหมคะ1บาทเนี่ยค่ะเหรียญนี้ หนัก15กรัมเหรียญนี้น่าจะเกิน20แต่จะถึง30หรือเปล่าไม่แน่ใจ เหรียญนี่เขาเป็นแพรแถบเป็นเครื่องราชอะ ห่วงเขาหลุด แพรเขาไม่มีนะคะแล้วก็ซื้อเป็นชิ้นงานค่ะซื้อเป็นเนื้อเงินนะคะ ถ้าใครที่จะเก็บสมมุตินะคะถ้าใครที่ชอบแบบนี้นะคะรักชอบที่จะเก็บเขาอาจจะไปตัดห่วงแล้วก็ทำเป็นเหรียญเก็บเป็นเหรียญก็ได้หรือจะเก็บแบบนี้ก็ได้ให้รู้ว่าเป็นแพรแถบนะคะก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะสวยอะ เงินไทยจะเป็นงี้ค่ะเงินไทยเก่าจะออกดำ จะออกดำแบบดำเทาๆดำแบบมีมิติอะค่ะดำแบบมีนั่นแหละมีมิติเขาเรียกอะไรอะ ป้านาถเรียกไม่ถูกอะแหละมีมิติอะไรตามที่ป้านาถพูด ท่านก็คงจะพอจะเข้าใจ สำหรับ ที่ป้านาถแบบพูดแบบไม่ค่อยรู้ศัพท์เท่าไหร่นะคะพูดตามความรู้สึกตามความคิดเนี่ยค่ะเขามีมิติเห็นไหมคะเขา เนี่ยนะคะ ดำเงินไทยเขาดำมีเสน่ห์แบบนี้นะคะถ้าล้างนะจบกันเลยนะคะความสวยงามรุ้งวิ้งแบบนี้ก็จะไม่เหลือเห็นแล้วก็จะเหลือแต่ขาวขาวด้านๆอะไรเงี้ยนะคะความสวยงามความรุ้งความวิ้งความมีเสน่ห์คลาสสิกแบบเหรียญเก่าแบบเงินเก่าดำแบบนี้ก็จะไม่มี ค่ะเพราะฉะนั้นส่วนมากเลยนะคะเงินเก่าเขาจะไม่ล้างกัน เขาจะไม่นิยมล้างกันนะคะนักสะสมเขาจะประมาณเก็บให้เก่าให้ดำแบบนี้เขาบอกว่าล้างน่ะแป๊บเดียวก็ขาวได้แต่ถ้าทำให้ดำแบบนี้จะใช้ระยะเวลากี่ปีแล้วดำเสมอดำสวยอะไรเงี้ยดำแบบมีมิติอย่างเงี้ยนะคะ ทำยาก ค่ะ เหรียญเงิน อ่ะแล้วก็คุยเรื่องเหรียญเงินนะคะเหรียญเงินเหรียญนี้นะคะเหรียญเงิน มี2เหรียญเหรียญเงินรัชดา เงินเล็กค่ะ อันนี้นะคะรับซื้อเหรียญละ100 บาทเป็นเหรียญ เงินรัชดา รัชดาหมายถึง ชื่อเรียกของปีรัชดาคือปีครบ25 ปีครองราชย์ในหลวงรัชกาลที่9เขาจะมีชื่อเรียกของแต่ละวาระครบรอบโน่นนี่นั่นเขาก็จะมีตั้งชื่อ25 ปีครองราชย์ก็จะเป็นรัชดา ค่ะ ครบรอบ25 ปีครองราชย์นะคะเหรียญเงินรัชดา10 บาทเล็กเนี่ยค่ะ25 ปีครองราชย์ จะเรียกรัชดาแล้วก็จะมี50 ปีครองราชย์ก็จะเป็นกาญจนาอย่างนี้ นะคะก็จะมีอะไรนะ สมมงคล รัชดา รัฐอะไรนะ นั่นแหละค่ะชื่อเรียกที่เป็นชื่อเป็นตั้งชื่อเป็นให้เป็นเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นอะไรเงี้ยค่ะนะคะเรียกเฉพาะปีนั้นปีนั้นอ่ะยกตัวอย่างเงินรัชดา10 บาทนะคะป้านารับซื้อเหรียญละ100 บาท อันนี้เป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินเนื้อเงินแท้นะคะเงินดีด้วยนะคะเงินรัชดา เหรียญ2เหรียญนี้เขาจะอยู่คู่กัน ไม่ใช่ว่าเขาแพ็คคู่กันนะคะหมายถึงทางกรมออกมาขายออกมาจำหน่ายอะค่ะจะออกมาส่วนมากจะมี2เหรียญนี้ตลอดเลยนะคะเหรียญ รัชดากับเหรียญ3รอบ เหรียญสามรอบนี้เขาจะเป็นเหรียญใหญ่จะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึก เหรียญเงินนะคะ20 บาทที่ระลึกสามรอบ เหรียญเงินรับซื้อเหรียญละ400 บาทค่ะ เงินรัชดา10 บาทนะคะ รับซื้อ100 บาท เงินสามรอบรับซื้อเหรียญละ400 บาท